ลงไหม
อืมเฮ็ดเฮ็ดตอนนี้น้อยเด้อเฮ็ดตอนใหญ่
ตั้งร้านเพิ่นสิขายครกละสิบ
สี่สิบห้าสิบนี่ล่ะแล้วแต่สถานที่ เฮ็ดบ่ดีว่าสิเฮ็ดต้มขมบ่เฮ็ดดอกมื้อนี้สิเฮ็ดต้ม ต้มแจ่วส้ม บ่ข้าวคั่วบ่ได้ใส่
บ่ เป็นไดรสชาติได้พอดีแล้ว อืม สวัสดีตอนบ่ายเด้อพี่น้องมื้อนี้ แม่ตู้พามาเบิ่งข้าว ฝนก็ตกก็มีน้ำโหงแหน่อยู่ เบิ่งข้าวแล้วก็สิมาพามาเบิ่งบักถั่ว แม่ตู้ปลูกไว้สามมื้อ สามมื้อนี้เกิดเลยแหมพี่น้อง อื้อ เกิดดี บักถั่วพันธุ์น้ำพองจ้ะ นี่กำลังแตกขึ้นก็มี เกิดดีดี พันธุ์น้ำพอง แม่ตู้ซื้อเป็นซองมาจ้ะซองละสามสิบห้าบาท แสดงว่าในตรงเนาะพี่น้องเนาะมันเกิดดีสุดใน เกิดดีเอาปลูกเฮ็ดเป็นแปลงไว้จ้ะ แม่ตู้ก็สิพามาหาเอาผักเอาหยัง ไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่ง ปลูกสามมื้อ สามมื้อนี่โผล่เลยต้นมีใบสองใบจ้ะนี่ เดี๋ยวแม่ตู้สิพาไปเอาตะไคร้บัดนี้ มาเอาตะไคร้ไปใส่ ต้มเครื่องในจ้ะแม่ตู้ต้มไว้แล้วล่ะ พาพี่พาน้องลงมาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำนำ อยู่ทางโน้นก็มีหลายอยู่เด้อตะไคร้ แม่ตู้ขึ้นไปบ่ฮอด นี่ล่ะมาฮอดนั่นตะกลางทงนี่ล่ะจ้ะ มันมีอยู่กลางทงก็เลยเอาอยู่นี่ก่อน เดี๋ยวแม่ตู้ดึงเอาจะเข้ากันเด้อ เกิดห่างๆดอกแต่ว่าก็พอได้กินอยู่ พี่น้องได้แล้วบัดนี้ ดึงเอาอยู่กอมันน่ะล่ะ ลมเย็นเจื้อยเจื้อยอยู่จ้ะบรรยากาศ ช่วงบ่าย มื้อนี้ลมมีลมอยู่ อากาศบ่นิ่งปานใด หญ้าตัดออกแล้วก็งามขึ้นอีกก็สิได้ตัดอีกรอบสองอยู่จ้ะหญ้าให้งัว ตัดแล้วมันก็โป่งขึ้นเรื่อย แล้วบัดนี้ขึ้นไป เฮ็ดแนวอยู่แนวกินจะได้ตะไคร้แล้ว พี่พาน้องมาเบิ่ง บักฟักหอมแม่ตู้ได้จ้ะนี่ แม่ตู้เอาในมาเทนี่หน่วยนี่หน่วยสอง เอาในมันมาหว่าน ขึ้นน้ำกองฟืนเลยจ้ะนี่ ดีคักบักฟักหอม หน่วยที่สามจ้ะ หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่จ้ะนี่ <laughs> เกิดอยู่กองฟืน นี่สี่หน่วยนี่ นี่หน่วยที่ห้าจ้ะนี่ค่ะเห็น ข้างกองฟืนนี่พี่น้องเห็นบ่ นั่นน่ะ หน่วยใหญ่เลย ห้าหน่วยแล้วเด้พี่น้อง อืมบักใหญ่เลย ละขึ้นอยู่กะกองฟืนละ ห้าหน่วยใหญ่ๆ สิพาน้องเบิ่ง ไปเอาตะไคร้แล้วก็เบิ่ง ข้าวเบิ่งบักฟักเบิ่งบักถั่วจ้ะ นี่พามาเบิ่งแนวกินที่แม่ตู่สิ เฮ็ดมื้อนี้ ต้มไว้แต่โดนจนน้ำบก ต้มเครื่องในจ้ะเครื่องในงัว แม่ตู่สิเอาตะไคร้ที่เอาขึ้นมาซอยซะก่อนจั่งเอาตะไคร้ลงเอาหัวข่าลงจ้ะ ใบหูดลงให้มันหอมหอม ปิดไว้ก่อน ไปขึ้นมา ลงไฟขึ้นเอาว่าง
โอ้มีฟืนอยู่
เตี๋ยวฟืนข้างอยู่ติ
ใส่น้ำตะไคร้พวกมันหัวหัว
โอ้ย ต้มโดนเติบแล้วล่ะพะยรุ่น
ที่เปื่อยกินกับ เกี่ยวกับตำหุ่งก็ได้ดอกมันบ่ได้เฮ็ด
เพราะว่าฝาหม้อนั่นบ่เป็นตาเบิ่งญ้อนหยังนอน
สวัสดีครับพี่ลูกครับอิสานบ้านดงน้อย
อัน อันความขมมันออกติด
โอ้บ่ขมเด้อันพวกบีสองพวงตัวนี้ พวกบีอันที่เนี่ย
<laughs>
นี่ละแนวเสียบ
ต้มโดนเติบแล้วได้ไปรุ่นต้องเอาขึ้นมาซอยซะก่อน
หือ
ขึ้นมาซอยซะก่อนเดี๋ยวค่อยไปพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆเอาคีบขึ้นมาบัดนี้ ตั้งแต่ที่ข่อยใส่น้ำขึ้นมาพี่เด้ หม้อหนึ่งพุ่นเด้
ใส่สีไปเปื่อยแล้วมันยังยำง่าย เอ๊ะ
อัน
ฮ้อน
กินประเภทเครื่องในนี่ ต้องใช้เวลาเนาะจะว่าบ่
เนียน
ต้มไว้โดนๆ
บ่คือเฮ็ดดิบเด้ดิบนี่มันบ่ได้ยากแล้ว คั่วคากนำโลดเด้
อันนี้มันต้องต้มให้มันเปื่อยๆแหม
เนียน แขวบ่ดีกว่าจั่งซี้ล่ะ
ป๊าดมันมันบ่ไปรุ่น
บ่เขาเอิ้นนั่น ปลาหมึกอีสานตัวนี้
เต้อือ เฮ้ยคันข้อยบ่ถามเจ้าข้อยก็บ่รู้เนาะ
นี่เด้
อืมเอิ้นปลาหมึกอีสานแล้วว่าติ บางเที่ย
นี่ก็ใส่อีสานคือกันล่ะนี่
อื่นเฮ็ดให้กิน คันซอยแล้วเขาก็บ่รู้ว่าหยังเนาะจ้ะถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆจั่งซี้เราก็สิได้
อันนี้ อันนี้ก็เอิ้นใส่บักเฟียง
อืม
อันนี้เป็นผ้าขี้ริ้ว หรือว่าเป็นเครื่องในมันล่ะอันนี้เป็นปอดมัน
เครื่องในล้วนๆเนาะ แต่แนวดีๆเรียกเอา
โอ้ฮ้อน
เพิ่นก็อัน จั่งซี้เพิ่นก็แถมให้อยู่เดะเนาะจะว่าบ่
ใจดีตัวเพิ่น
ว่าจะไปโทมเพิ่น
ไป
นี่
ต้นน้อยที่สุด
นี่ ให้พญรุ่นเป็นคนซอยจ้ะ
ตอนพอดีคำ
เปื่อยแน่ไปไปรุ่น
อันนี้บ่ปานใดไม่ตุอีกน้อยก่อน
เต้ต้มอีกก่อนเนาะ
งั้นเอามาหั่นก่อนมันยังสิได้เปื่อยเร็ว
หั่น หั่นก่อนจัง นั่น
กิน
ส่วนมากต้มเป็นชิ้นใหญ่ๆนี่บ่เปื่อยเร็วเด้เนาะวัยรุ่นเนาะ
แม่นมันก็ต้องใช้เวลาแหน่ล่ะ
เนาะแม่นเราต้องเอาหั่นเป็นชิ้นน้อยๆจั่งซี้แล้วก็ต้มอีก
แนวแซ่บก็ต้องใจเย็นๆพี่น้องเอ้ย
ใจเย็นๆกินแนวแซ่บต้องใจเย็นๆ
มันก็ไป เบิ่งงานนำสร้างเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆนำเพิ่นล่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วคมมีดได้แล้ว
นุ่มแล้วแม่นบ่อันนี้
ใกล้แล้ว ต้มจักหน่อยก็ได้การแล้วนี่
อือ เดี๋ยวให้วัยรุ่นซอยก่อนเด้อ
ซี่มึงนี่เพียงไหนตัว
เอาชิม ข้อยว่าเจ้าอดบ่ได้อยู่ข้อยก็ว่าสิอืม
อืม มันอยู่ในมันเริ่มสิมาเอาดิความหิว
เป็นได
อีกประมาณ
กรุบๆแน่แล้วแม่นบ่
ยี่สิบนาที
อืม คันเจ้าว่ายี่สิบก็สิเลยไปสามสิบเด้อ
อืม
ให้มันเปื่อยได้ที่ได้สามสิบนี่ ซอยเถาซอย
เปลี่ยนน้ำใหม่ดีกว่าฮะ
เปลี่ยนน้ำ ลงนะ
ต้มอีกจัก เก้าสามสิบนาทีคือว่าล่ะเพราะมันสิเปื่อยๆยำง่ายๆ
นี่
เฮ็ดใส่ปากเจ้าของมันว่าเฮ็ดให้มันถูกปากเจ้าของมันยังแซ่บว่าซั่น โอ้ตั้งไฟขึ้นบ่โดนดอก ไฟเร่งๆสามสิบนาทียี่สิบนาทีเนี่ยว่ามันสิ พอดีกินอยู่ดอกนี่
เอาหน่วยใดดีไปรุ่นเฮา
โอ้ยจักแล้วล่ะ
มีสี่หน่วยเอาหน่วยนี้เนาะเทิงๆนี่เนาะ
แม่นเอาโลดนี่นี่ยงไปถามสุกซะนี่
เนาะ นี่หน่วยนี่ เป็นสี่หน่วย หุงสดๆวัยรุ่นว่าบักฮุงก็สิ
ตำจักเปียงหนึ่งก็พอได้
ตำจักเปียงหนึ่งนี่ล่ะเนาะ
กินกับ ต้มนี่แม่น
ตำบักหุ่ง สดๆจากต้น
เอาจักหน่อยก็ตำพอจักสิบบาท ยี่สิบบาทนี่ละ พอได้กินแจ่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ยี่สิบบาทก็บ่หลายปานใดเดะวัยรุ่น
แม่นขนาดว่าตำส่ำนั้นเฮ็ดตอนนี้น้อยเด้ออย่าตอนใหญ่
แม่น ลางร้านเพิ่นสิขายครกละสี่สิบบาท
สี่สิบห้าสิบพู้นแหล้วแล้วแต่สถานที่
แม่น แม่น
เราตำตามใจชอบของเจ้าของมีอยู่ แนวแซ่บ
<laughs> เอาจัก
นำไป
เอาจักยี่สิบบาทนี่เนาะ
แม่น
โอ้
โอ้รสชาติเป็น
อืม
เดี๋ยวผมหอมปกันตำหุ่งบนห้อง
ตำบักหุ่งใส่บักนาวนาวพอหน่อยน้ำไหลคักเด่น
โอ้
เนี่ยปาดน้ำฟงลวกๆออก
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว มันบ่มีในกันนำเอานำเอาอยู่ สิบ่ตาบอดลงมืดเพิ่นบ่
ใส่อั่น บักนาว เขือเทศลงไป
ต้ม
ต้นปลาแดกใส่จักตัวกัน
อืมไม่เทียได้สิ
สองตัว ปลาแดก เอาหน่อยซอยเดิม เอา นัวจังไดล่ะพี่รุ่นลืมใส่ของแซ่บ
ไม่ยัง โอ้
มันคือรสตัวนี้
ใส่สองซ้อนรถ
แถมมัน
ขาลืม มันเป็นมิลลิรถ
หอมห่วยๆแท้
หอมหอมบักนาวเนาะนาวมาใหม่ๆ
สามสิบบาทซะเถอะ แซ่บแล้ว
หอมห่วยห่วย
ว่าที่ตำ ยี่สิบมันได้สามสิบพุ่นละ
ไม่ขายใจดีเนาะ
รุ่นเป็นไรพ่อเอาไป
เด็กการหน่อยละฮอดปันนี่ เสียบ่ดีว่าเฮ็ดต้มขมบ่เฮ็ดมื้อนี้เฮ็ดต้ม ต้มแก้วส้ม พอได้สดน้ำจักหน่อยนี่นะไปเจาะจักหน่อย เดี๋ยวเขียนพอได้สดน้ำจักหน่อย
หอมไอหวนๆละ เปื่อยได้ทีแล้วเนาะ
ว่ามันสิค้าขึ้นแล้ว
กุ้งสดจังน้อยๆน่าจะว่าบ่
มันก็ลงข้อไปสิ เข็มๆหน่อย โรด หน้าผมดู ฮะหอดปานนี้ว่าบ่อยู่หรอก ไข่หอมห่วย
วัยรุ่นปรุงเรียบร้อยแล้วได้บัดนี้ ข้าวคั่ว
บ่ข้าวคั่วบ่ใส่
บ่ เป็นไดรสชาติได้พอดีแล้ว อืม
เฮ็ดได้กินเรียบร้อยแล้วก็เลยพาพี่พาน้องลงมากลางทง มากินข้าวอยู่ กลางทงลมเย็นๆบรรยากาศเลี้ยวไปก็เขียวกระจีอยู่พี่น้อง ก็ถือว่าใครอยู่มาวันนี้มากินข้าวน้ำหมูพี่รุ่นน้ำเมตุ ได้อยู่ได้กินห้องกับนี่ละ ตำฮุง มีต้มบ่มีต้มขมด้วยพี่น้องเอ้ยต้มสม รสชาติจี๊ดจ๊าดนี่ที่เด็ดที่เด็ดเอ้ย ยอดปลาหมึกอิสาน ผักบุ้งเมตุไปเก็บมาแต่ขอบสามหัน มากินข้าวสวยน้ำหมูพี่รุ่นเด้อบัดนี้ ไปพี่น้องกินของกันมา มาเด้อมาเด้อมาเด้
มาเด้อจ้ะ
อ
พี่น้องแฟนคลับสมองสุบอนนั่นล่ะ
กินของกันเด้อบัดนี้เด้อ เขาก็อยากงามอยู่ดอกน้ำก็บ่ทันได้หงคักปานใดก็ใครอยู่กับพ่อดิซุ่มดีเย็นอยู่พี่น้องวัง
พาพี่พาน้องมาเบิ่งเขานำ
สามสี่มื้อว่าหั่นก็ตกว่าซั่นส่องแสะแสะแสะอยู่หมดมื้อหมดเวียนพุ่นล่ะ มีขึ้นหนึ่งหกสีแห้งๆแน่อยู่ เสียงเขาเจ้าตัดหญ้าเด้อพี่น้องว่าตัดเขา ตัดไปเขาหญ้ามันไหล อืม ร้อนคักอยู่
ผักบุ้งอยู่ขอบตาเลย
กินมื้ออิสาน พอได้อยู่นี่
ทานอยู่แม่นบ่ตำบักหุ่ง
บ่ส่วนเมตู่ตำใส่ใบบักขาม ใบขามบ่มีหยัง อย่างแซ่บเด้อเพิ่นนี่ กินผักบุ้งคือพ่อเบ้าแย่ เบ้าแย่สิให้กินกินใบ พอรุ่นสิกินกินก้าน เอาสนุก ถือกันมับมาเด้อเบ้าแย่พร้อมทีมงานล่ะ
ก็กินได้ซุแนวแล้วไป กินข้าวแล้วก็สิได้ไปหาตัดหญ้า
แม่น
ตัดหญ้าให้งัวพี่น้อง
ช่วงนี้กำลังเลี้ยงกันเฮ็ดบ่อนเก็บปลาแดกปลาไหลอยู่ น้ำกำลังแดงน้ำกำลังมา ก็เลยได้เฮ็ดซอยจับ เขาซอยอันสร้างอยู่พี่น้องเมตู่เลยแนวกินท่า อันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่คอยเป็นกำลังแรงใจ คอยขอพี่น้องทหารไทยเฮาอยู่ทางชายแดนก็ แคล้วคลาดปลอดภัยหรือว่าพี่น้องบ้านเฮาก็แคล้วคลาดปลอดภัยสุผู้สุคนเด้อครับ บายนี้มื้อนี้พี่รุ่นกับเมตู่ครับสวัสดีครับ